เออก็ได้
โอ้ยจบเลย
ปวดแขนว่ะ
เหยียบแน่นๆเลย
เดี๋ยวมาเด้อรอแป๊บนึง ชี
เอ้ยจบเลยนะ โอ้ย
ตีให้เข้ากลางๆ
ได้เหรอ
เออตีให้กลางๆเลย
อ๋อ
เหยียบแน่นๆเลยนี่ หรือให้มันดังเสียงอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลย
มัน
ได้ไหม
ได้กำลังเรียนรู้
ก็โอเคอยู่นะ
ได้ละ โอ้ย เห็นไหมมันต้องฝึกไปก่อน
จำอะไรได้บ้างจากจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงมา
ตึก
นึกออกบ้างไหม
โต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะ
เอาไหนตีดิ อย่าหยุดตีดิ
อ๋อเหรอ
ตึบ ตึบโต๊ะตึบตึบตึบโต๊ะตึบ โอ้
โอ้ยเพิ่งเอาจังหวะนี้ก่อน
เออง่ายๆหรอ แน่นกว่านี้ เออ